นี่เป็นประกาศยืนยันของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อันนี้ของจริงแล้ว บอกว่าทางจังหวัดยังไม่มีการประกาศเคอร์ฟิวหลังจากมีเพจ Facebook ลงข่าวเฟคนิวว่าอาจจะมีการประกาศเคอร์ฟิวในพื้นที่ และอาจจะประกาศปิดกิจการเพิ่มเติมจากกลุ่มสถานบันเทิงที่ปิดไปแล้ว เพิ่มอีก สิบห้า กิจการนะคะ ก็อื่นๆที่ตามมาเนี่ยนะคะ ซึ่งนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่าการเผยแพร่ข่าวแบบนี้ทำให้ประชาชนและผู้ประกอบการ ผู้ประกอบกิจการ พอได้รับข่าวสารไปเกิดความสับสน ก็เลยยืนยันว่าทางจังหวัดยังไม่มีการประกาศใช้เคอร์ฟิวเพียงแต่ขอความร่วมมือหากไม่มีความจำเป็นควรงดออกจากบ้าน ตั้งแต่เวลา ห้าทุ่มถึงตีสี่ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด เมษายน เพื่อให้การควบคุมการแพร่ระบาดทำได้เร็วขึ้น แล้วก็ขอให้ประชาชนรับข้อมูลข่าวสารโดยตรงจากทางราชการ เพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกนะคะ ตอนนี้